สวัสดีคุณทุกคนครับ ผมมีร้านเติมเพชรมานำเสนอให้ทุกคนนะ บอกเลยว่าร้านนี้คุ้มแบบจัดจ้านนะเฉพาะคนที่เติม Free Fire นะครับลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ราคาเติมเพชรเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเติมเพชรแบบคุ้มๆเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปที่นี่ได้เลยฮะ และขอย้ำนะครับว่าเฉพาะไลน์เท่านั้นนะ และเขายังมีเพจ Facebook อีกต่างหากนะครับ ก็สามารถมากดติดตามกดไลค์ได้นะฮะ บอกเลยนะครับว่าเพจนี้อัปเดตโปรโมชั่นทุกวันนะครับ ก็สามารถมาดูเครดิตที่เพจได้เลยนะฮะ เออ ใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะฮะ รายละเอียดอื่นเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ยังไม่หมดฮะ ยังไม่หมดฮะ ยังมีสุ่มของรางวัลจากเว็บ บี เอ็ม Gamer อีกด้วยนะครับ ก็จะมีสุ่มของรางวัล r o b e x Lucky Spin นะฮะ ในหน้ากิจกรรมเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ และมีสุ่มของรางวัล Lucky Spin ครับ ในหน้ากิจกรรมเนี่ยก็มีของรางวัลตามนี้นะฮะ ตามด้วยสุ่มของรางวัล Lucky Card ครับ หน้าตากิจกรรมสุ่มของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยคือสุ่มของรางวัลจับคู่การ์ดครับ ในหน้ากิจกรรมเนี่ยก็จะมีการ์ดแบบนี้สี่ใบนะฮะ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเจ้าของเดียวกันนะฮะ ก็สามารถกดไลค์มาใช้บริการได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะฮะ
พี่ติด อาร์ วี มากนะช่วงนั้น
น่าจะ น่าจะงอมแงม
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ นานแล้ว
พี่พี่คิดยังไงครับถึงทำถึงเริ่มทำช่อง
ไอ้ เอามันทุกคน
มีโมโคอีกตัวหนึ่ง
สี่หัวแล้วอ่ะ
อุ้ยแม่ กูไม่ โอ้ ควอดคิว เกินไปเป้า
โอ้ย โห
เมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับก็คือตัวละครที่ชื่อว่าหงอคงนั่นเองฮะหรือ skill ที่เรียกว่าร่างจำแลงนั่นเองครับและนี่คือ cooldown และระยะเวลาของแต่ละเลเวลนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะฮะมาดูในส่วนของการอัปเดตใหม่กันบ้างครับหงอคงหรือร่างจำแลงเนี่ยก็ได้ทำการปรับใหม่นะครับเป็นแปลงร่างเป็นพุ่มไม้เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีนะครับเมื่อร่างจำแลงโจมตีเนี่ยก็จะยกเลิกสถานะการแปลงกายนะฮะแล้วก็ cooldown จะถูก reset เมื่อสามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้หรือว่าทำให้คู่ต่อสู้ล้มได้นะครับหวังว่าจะเข้าใจตรงกันเนาะเห็นว่ากันว่า patch นี้เนี่ย skill ของหงอคงเนี่ยแบบว่าโกงจัดๆเลยนะเห็นกันว่านะเออแล้วเพิ่มตัวนิดนึงครับก็คืออัปเดตคลิปด้วยนะคือผมมีคลิป patch เก่านะครับก็คือปีที่แล้วแล้วก็สามสัปดาห์ที่แล้วนะครับทั้งสองคลิปเนี่ยเป็น patch ที่แล้วทั้งหมดนะฮะก็ยังไม่อัปเดตนะครับไม่ต้องกลับไปดูสองคลิปนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็น patch ที่แล้วนะฮะโอเค เรามาพูดถึงเรื่อง patch ปัจจุบันกันดีกว่าครับขอเริ่มจากการอธิบาย skill กันก่อนไหม เมื่อเรานั่งอยู่เนี่ยแล้วเรากด skill เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้นะครับ หรือว่าในขณะที่เรานอนอยู่นะฮะเราก็จะไม่สามารถที่จะกดใช้ skill ได้เช่นกันนะครับ หรือในขณะที่เรากระโดดอยู่เนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้เช่นกันนะครับ skill จะใช้ได้ต่อเมื่อเรายืนอยู่เฉยๆแล้วก็กด skill ได้แบบโง่ๆอย่างนี้ก็สามารถกดใช้ได้นะครับ หรือว่าในขณะที่เราวิ่งเนี่ยเราก็สามารถกด skill ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าในขณะที่เรากดยิงเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะกด skill ได้เช่นกันนะครับ นี่มันอะไรกันนี่ หรือว่านี่เขาเรียกว่า bug ความลับที่เจมยังไม่บอกว่าสั้น ยังไม่จบแค่นั้นครับในระหว่างที่เราเป็นพุ่มไม้เนี่ยเรายังสามารถที่จะใช้ scope ได้นะฮะ แต่ถ้าหากว่าเรายิงเนี่ยเราก็จะกลับกลายเป็นคนทันทีนะฮะ หรือว่าในระหว่างที่เราจะใช้ระเบิดจับเวลาเนี่ย แล้วเราแปลงร่างเป็นร่างจำแลงนะครับเราก็สามารถเดินได้ด้วยแล้วก็สามารถโยนได้เลยนะครับ เออแบบนี้ และสุดท้ายนะครับตอนที่เราเป็นร่างจำแลงเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะกดได้วอลแล้วก็ตั้งได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เอาละเอาละนะฮะก็คือต่อไปเนี้ยก็จะพูดถึงเรื่องข้อเสียของร่างจำแลงหรือว่าข้อเสียของ skill ของหงอคงนั่นเองนะครับข้อเสียข้อที่หนึ่งครับก็คือ สมมติว่าผมยิงคู่ต่อสู้เข้าไปหนึ่งเมตรนะครับอย่างนี้ปั๊บอ่าเข้ายี่สิบสาม damage ใช่ไหมแต่เมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยแปลงร่างเป็นร่างจำแลงนะครับแล้วเรายิงไปเนี่ยปั๊บอ่า damage ก็จะเปลี่ยนนะครับกลายเป็นสิบเจ็ด damage นะฮะแต่พอเรากลับไปยิงตัวเนี่ยก็จะกลายเป็นยี่สิบสาม damage เหมือนเดิมนะฮะหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยใส่เกราะสามนะครับ ตอนเรายิงตัวเนี่ยก็จะกลายเป็น damage เจ็ดนะครับก็จะลดลงนะฮะแต่พอฝั่งตรงข้ามแปลงร่างเป็นร่างจำแลงปั๊บแล้วเรายิงพุ่มไม้นะครับ damage ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ดนะฮะเหมือนไม่ได้ใส่เกราะเลยนะครับแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพราะว่า damage สิบเจ็ดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็น damage จากเท้านะครับ อ่าผมยิงให้ดูนะ damage เท้าสิบเจ็ดเท้าอีกรอบสิบเจ็ด damage ตัว ยี่สิบสาม damage ตัวอีกทีก็ยี่สิบสามทีนี้ damage แขน ก็สิบเจ็ดแขนอีกทีก็ สิบเจ็ดนะครับเออ มาต่อกับข้อเสียที่สองกันบ้างครับ skill ร่างจำแลงหรือว่า skill ของหงอคงเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้นอกวงได้นะฮะ ก็เนี่ยแหละครับคือข้อเสียนะฮะ ส่วนข้อเสียที่สามเนี่ยก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามกดยิงค้างนะครับเราจะไม่สามารถที่จะแปลงร่างเป็นร่างจำแลงได้นะครับ เห็นปะ หรือว่า เรากดยิงค้างใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สามารถที่จะแปลงร่างเป็นร่างจำแลงได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ชมคิดว่ามีข้อเสียอีกไหมครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามีข้อเสียอีกเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยฮะเพื่อผมจะเอาไปทำคลิปต่อๆไปนะฮะ กลับสู่การเข้าเรื่องครับสำหรับการที่การเล่นหรือว่าวิธีการเล่นลิงแพทปัจจุบันเนี่ยก็จะมีสาม trick สามเทคนิคสั้นๆง่ายๆครับอ่ะก็เริ่มจาก trick แรกเลยนะฮะ trick แรกเนี่ยเสียงเท้าต้องมาก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะเสียงเท้ามาจากด้านหลังครับและก็คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า skill ยัง cooldown ไม่เสร็จนะครับ พอเรายิงล้มหนึ่งแบบนี้เนี่ย skill จะสามารถใช้ได้ทันทีนะครับถ้าหากว่าเรายิงฝั่งตรงข้ามล้มนะอ่ะทีนี้พอคู่ต่อสู้ตัวต่อไปมาเนี่ยเราก็สามารถกด
สามว่ะ
skill ได้เลยนะ
ผมก็แปลงไม่ได้แล้ว
ตามด้วยยิงโต้กลับครับ
กู
ทีนี้ก็ใช้หูฟังฟังเสียงเท้านะครับว่าจะมีคู่ต่อสู้ตัวต่อไปเข้ามาหรือเปล่านะฮะถ้าเราได้ยินเสียงเท้าเนี่ยเราก็กด
ดาวอยู่
skill รอได้เลยนะ ต่อจากนี้เนี่ยก็เหลือแค่คุณครับว่าคุณจะสู้กับฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่านะฮะถ้าผมแพ้นะ
เบื่อแล้วกัน ปาไป แตก
เฮ้ยมันโดดมันโดดบุ๊บบุ๊บ
มากับเคสต่อมาครับ ก็โดดเข้าชาร์จไปหนึ่งจังหวะครับ แต่พอเรายิงฝั่งตรงข้ามล้มแล้วเนี่ยเราก็ฟังนะครับว่ามีเสียงเท้าคู่ต่อสู้อยู่ใกล้เราหรือเปล่านะครับหากว่ามีเนี่ยเราก็กด skill รอเลยครับ แต่ว่าเคสนี้เนี่ยผมก็แพ้ตามเคยฮะ
เฮ้ย
เคสนี้เนี่ยเสียงเกมหายนะครับอ่ะจังหวะนี้ผมเข้าชาร์จใช่ไหมแล้วในมุมมองนี้เนี่ยก็เห็นคู่ต่อสู้อยู่สองคนนะครับแล้วก็ใช้พุ่มหญ้ารอเลยครับปุ๊บตามด้วยเปิดขวาไป skill reset cooldown ครับแล้วก็ตามด้วยเข้าชาร์จตัวที่สองครับ แต่พอตัวที่สองล้มแล้วเนี่ยเราก็ฟังเสียงเท้าครับว่าจะมีคู่ต่อสู้ตัวที่สามเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากว่ามีเสียงเท้าเนี่ยคุณก็กด skill รอได้เลยนะฮะคู่ต่อสู้ตัวที่สามเนี่ยอยู่ฝั่งกับเพื่อนนะครับนะฝั่งนู้นนะฮะ ช็อตสุดท้ายเพื่อความเข้าใจนะครับมีฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนใช่ไหมถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยเรากดร่างจำแลงไปฮะ
พี่สุ่มกี่กล่องล่ะ
ปั๊บตามด้วยกดยิงกลับ โอเคส่วนฝั่งนั้นก็เพื่อนเราล้มแล้วก็มีคู่ต่อสู้อยู่คนหนึ่งฮะ ตามด้วยช่วยเพื่อนนะ
อุ้ย ไอตีซีซี
อ่าช็อตนี้แหละครับก็ใช้หูฟังฟังเสียงเท้านะฮะว่ามีฝั่งตรงข้ามใกล้เราหรือเปล่านะครับ
อย่าหาว่ากูหลับมุกเลย
เสียงเท้าคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ด้านหลังนะ เราจะกด skill รอก็ได้หรือว่าเราจะ snap เอาก็ได้นะครับแล้วแต่นะ
เมื่อกี้ คือกูคือกูลากขึ้นใช่ไหม
เสียงเท้าคือสิ่งสำคัญนะครับสำหรับการเล่น skill ร่างจำแลงนะฮะ
ดาวแต่มุม มุม มุมมุมมองมันอยู่ด้านล่าง
มาต่อกับที่ที่สองครับก็คือมุมมองหรือว่าจำตำแหน่งของคู่ต่อสู้นะฮะสมมติว่าผมเจอคู่ต่อสู้คนคนหนึ่งแล้วกันนะครับอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ย
แตก
อ่ะแล้วเราสู้ไปครับ
เฮ้ย มันว้า
ได้ยินเสียงเท้าจากด้านหลังฮะเข้าบ้านฮะ ปั๊บล้มหนึ่ง ล้มสองอ่ะแล้วทีเนี้ยก็จำได้ครับว่ามีคู่ต่อสู้อยู่ไกลตัวหนึ่งฮะกด skill รอฮะ อ่ะทีนี้ก็สู้ให้จบฮะแค่นั้นเองครับ มาเคสต่อมาครับอ่ะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวไกลตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใกล้ผมตัวหนึ่งนะครับตัวใกล้ก็เข้าชาร์จครับอ่ะเปิดไป ปึ๊บแล้วก็จำได้ว่ามีตัวไกลอีกตัวหนึ่งนะครับพอรู้ว่ามีตัวไกลเนี่ยก็กด skill ไปฮะ ยิง down หนึ่งปุ๊บตัวนี้น่าจะชุบกันได้นะตามด้วยกด skill ปั๊บ ตัวกลับไป เนี่ยต้องจำจุดคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะอ่ะทีนี้มาเคสต้นคลิปกันบ้างครับผมยิงล้มไปหนึ่งตัวฮะปุ๊บ
น่าจะ
ทีนี้คือผมจะซ้ำนะครับแต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยมาช่วยทันนะครับเพราะว่าเขามีโคโน่แล้วก็ ice wall ด้วยนะฮะ จำไว้นะครับว่า ice wall เนี่ยมีสองตัวนะฮะ อ่ะกระโดดสับปืนรอครับ
พี่พี่คิดยังไงครับถึงทำ
ตัวเนี้ยเจอคู่ต่อสู้โดยบังเอิญนะครับไม่ได้จำจุดตัวละครตัวนี้ไว้นะฮะไม่มั่นใจก็แค่กด skill ไว้ครับ ตัวนี้ก็เจอคู่ต่อสู้โดยบังเอิญเช่นกันฮะถ้ามั่นใจก็ยิงไปฮะแต่ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็กด skill ไปฮะ ปั๊บตามด้วยระวังด้วยนะครับว่าตรง ice wall ตรงนี้มีคู่ต่อสู้สองคนนะครับก็กด skill รอเลยฮะ อ่ายิงไป เพื่อนก็ชาร์จส่วนผม skill ตาม แต่ว่าผมพลาดครับคู่ต่อสู้ยิงโดนพุ่มหญ้านะฮะมาครับตัวอย่างสุดท้ายเพื่อความเข้าใจฮะ
สับยิง
อ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีสามคนนะครับซึ่งทั้งสามคนเนี่ยอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับคือเราต้องรู้ในส่วนนี้นะครับว่าคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหนบ้างนะฮะเราถึงจะสามารถเล่น skill ร่างจำแลงได้พลิ้วขึ้นนะฮะ
แต่กับวุก
อ่าวิ่งออกมาตัวหนึ่งนะครับเปิดไปฮะ อ่าในบ้านหลังนี้เดียวสองคนฮะจะใช้ skill ก็ได้หรือว่าจะยิงเลยก็ได้แล้วแต่ครับล้มสองฮะตามด้วยกด skill รอเลยนะ ทีนี้ในบ้านก็เหลือคนเดียวครับ
โห
เป็นพุ่มหญ้าเดินเล่นรอเลยนะ
ไอ้เหี้ย ยิงไม่โดน
นี่นะครับคืออีกข้อหนึ่งครับคือต้องจำตำแหน่งของคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะจะได้แบบกด skill ได้ทันอะไรอย่างนี้ข้อสามข้อสุดท้ายครับก็คือเทคนิคทั่วไปนะครับการที่เราใช้ skill หงอคงนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถกด skill เล่นได้เลยนะ แบบนี้กดเล่นไปเลยครับไม่จำเป็นที่จะต้องรอ cooldown นะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะ cooldown นานก็จริงครับแต่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถกด skill เล่นได้เลยนะฮะไม่ต้องซีเรียสเรื่อง cooldown นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามล้มได้ครับแล้วก็จะได้ skill คืนแล้วนะครับผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถกด skill ลิงได้แบบเล่นๆได้เลยนะฮะไม่ต้องซีเรียสเรื่อง cooldown นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ที่กลางแจ้งแบบนี้นะครับจนฝั่งตรงข้ามยิงเราได้หรือว่าเราไม่มี ice wall อย่างนี้ฮะแล้วก็สามารถกดแปลงร่างเพื่อที่จะพันยาได้เลยนะ ปั๊บ ทีนี้ก็ดูนะครับว่าคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหนอยู่จุดไหนนะครับสามารถกด scope เล็งได้เลยนะ แต่ถ้าเราทำให้คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยล้มได้ปุ๊บ skill ของเราก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ต่อไปก็คือ trick ทั่วไปนะฮะจากว่าเพื่อนร่วมทีมของเราล้มแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ skill ไปชุบเพื่อนได้นะฮะเออหลีกเลี่ยงการโจมตีจากคู่ต่อสู้อยู่ฝั่งไกลเด้อ
ได้เท่านั้น
trick พื้นฐานก็จะประมาณนี้อ่าต่อไปครับเทคนิคพื้นฐานต่อมาฮะ ในระหว่างที่เราเป็นพุ่มหญ้าเนี่ยเราสามารถเล็งหัวได้เลยนะ
โอ้โห
หรือว่าจะใช้จังหวะในช่วงย้ายตำแหน่งนะครับในจังหวะที่แบบว่ามีคู่ต่อสู้ดักยิงอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ย้ายแล้วย้ายอีกฮะ นี่นะครับคือข้อดีของ skill ลิงเลยนะ skill ลิงเนี่ยสามารถสู้กับสองต่อหนึ่งได้นะครับเออ
กล้วย
หรือว่าจะเป็นช็อตที่เราล้มแบบนี้นะครับแต่พอเพื่อนชุบขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถแปลงร่างเป็นพันยานะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีนะฮะ หรือจะแบบว่าใช้ skill เข้าชาร์จก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะแบบว่าเราเข้าชาร์จอย่างนี้นะฮะ แล้วมีฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ้อมเข้ามานะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ skill เพื่อจะหลีกเลี่ยงการอ้อมของผู้ต่อสู้ได้นะครับผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละบุคคลด้วยนะครับเออบังคับกันไม่ได้หรอกเรื่องเงี้ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะฮะ